โรงเรียนชุมชนดงม่วงไข่ ตั้งอยู่ที่ตำบลม่วงไข่ อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง มีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ไร่ บริหารงานโดย นายสุภาพช่างสอน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนดงม่วงไข่ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมผู้บริหาร จำนวน สิบหก คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนชุมชนดงม่วงไข่ จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ได้มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ยึดมั่นหลักเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินงาน สถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกันก่อนนะคะ
คือปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า พระราชทานพระราชดำริชี้แนวทางการดำเนินชีวิตให้แก่พสกนิกรชาวไทยมาอย่างยาวนาน
หลักเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร
ด้วยองค์ประกอบของหลักสามห่วง สองเงื่อนไข สรุปให้เข้าใจได้ง่ายๆ ดังต่อไปนี้ สามห่วง คือทางสายกลาง ประกอบไปด้วย พอประมาณในทุกอย่าง ความพอดี ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นให้เดือดร้อน มีเหตุผล การตัดสินใจเกี่ยวกับความพอเพียงนั้น จะต้องมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบ มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง เตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สองเงื่อนไขตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ เงื่อนไขความรู้ มีความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน นำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อวางแผนอย่างรอบคอบในขั้นตอนปฏิบัติ เงื่อนไขคุณธรรม มีคุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริต อดทน และมีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต
โดยสถานศึกษาได้มีนโยบายน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนในสถานศึกษาและบูรณาการ ดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนชุมชนดงม่วงไข่ มีนโยบายน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนในสถานศึกษาและบูรณาการในแผนปฏิบัติงานประจำปี มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ เป้าหมาย กลยุทธ์ เป็นแนวทางในการบริหารและการจัดการศึกษา โดยมีการประชุมชี้แจง การนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ตามแผนปฏิบัติการประจำปี ให้ครู บุคลากร และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง รวมถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทราบ โดยแต่งตั้งผู้รับผิดชอบการติดตามผล การดำเนินงาน ตามนโยบายและแผนปฏิบัติการประจำปี มีเครื่องมือและวิธีการติดตามผลที่สอดคล้องตามวัตถุประสงค์ ได้มีการประชุมเพื่อพิจารณาร่วมกันระหว่างผู้บริหาร ครู นักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อหาสาเหตุและปัจจัยที่ส่งผลกระทบทั้งทางบวกและทางลบ องค์ประกอบที่สอง ด้านวิชาการ สถานศึกษามีแผนงานด้านวิชาการเพื่อส่งเสริมให้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการสู่การจัดการเรียนรู้ ครู บุคลากร และผู้เกี่ยวข้องของสถานศึกษา โดยมีคำสั่งกำหนดผู้รับผิดชอบ และดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมของแผนส่งเสริมงานวิชาการทุกขั้นตอนและทุกกิจกรรมอย่างเหมาะสม มีการติดตามผลการปฏิบัติงานตามแผนส่งเสริมงานวิชาการและรายงานผลการติดตามผลแก่ผู้เกี่ยวข้องทราบทุกปี โดยมีการพิจารณาร่วมกันของทุกฝ่าย เพื่อหาสาเหตุและปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงานด้านวิชาการ ที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สถานศึกษา คณะครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคีสี่ฝ่าย มีส่วนร่วมในการจัดทำแผน เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนและทางราชการ สถานศึกษาได้มีแผนการบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นไปตามระเบียบทางราชการ สามารถตรวจสอบการเบิกจ่ายได้ทุกโครงการ กิจกรรม โดยได้มีการตรวจสอบความถูกต้องเหมาะสมและความซื่อสัตย์สุจริตในการใช้งบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปี สถานศึกษาพร้อมดำเนินการปรับปรุงพัฒนาและรายงานให้ผู้ที่ส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบผลการแก้ไขปรับปรุงพัฒนาที่ได้ดำเนินการแล้ว สถานศึกษาได้ใช้ประโยชน์อาคารสถานที่สภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาเป็นไปอย่างมีคุณค่าและเกิดประโยชน์ต่อการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง สถานศึกษามีผู้รับผิดชอบงานประสานสัมพันธ์กับชุมชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียนและบุคลากรทางการศึกษา ด้านที่สอง ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษามีหน่วยการเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกระดับชั้น ยังมีการขับเคลื่อนนโยบายน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาโดยมีการบูรณาการในแผนปฏิบัติงานประจำปี สถานศึกษามีแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ โดยครูผู้สอนได้มีการบันทึกหลังสอนทุกครั้ง และมีการประเมินคุณภาพของแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสอดแทรกหลักความพอประมาณ การมีเหตุผล การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี สถานศึกษายังได้มีการจัดหาผลิตและใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาได้มีการจัดทำพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในด้านการวัดและประเมินผลการจัดกิจกรรม สถานศึกษาได้จัดทำเครื่องมือ วัดผล และประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่หลากหลาย เช่น การทดสอบโดยใช้แบบประเมิน การสังเกตพฤติกรรมนักเรียน การตอบคำถาม การสัมภาษณ์ เป็นต้น สถานศึกษาได้ให้ผู้เรียนผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานทราบ และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้สัมฤทธิ์ผลมากยิ่งขึ้น สถานศึกษามีส่วนร่วมในการจัดแสดง เผยแพร่ ประกวด แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานของผู้เรียน ด้านที่สาม ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษามีแผนงานแนะแนวเพื่อสนับสนุนการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รู้จักตนเองในทุกด้าน รู้และเข้าใจโลกของงานอาชีพอย่างหลากหลาย มีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต และยังได้มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้สามารถแก้ปัญหาและพัฒนาตนเองได้ โดยครูที่ปรึกษาจะต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการสร้างศรัทธาเพื่อให้เกิดความไว้วางใจพร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือ โดยสถานศึกษาได้มีการประชุมวางแผนการดำเนินงานจากทุกฝ่ายเพื่อส่งเสริมกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาได้จัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี หรือผู้บำเพ็ญประโยชน์ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการ สถานศึกษาได้มีการส่งเสริมให้มีการจัดตั้งชุมนุมหรือชมรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้มีการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรม หลักคำสอนทางศาสนาในการจัดกิจกรรมนักเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการจัดกิจกรรม คุณครูได้มีการติดตามผลการจัดกิจกรรมนักเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้มีการรายงานกิจกรรมให้ผู้บังคับบัญชาทราบ เพื่อนำผลที่ได้มาวิเคราะห์ เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมในครั้งต่อไป สถานศึกษาได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ในลักษณะอาสาสมัคร เพื่อช่วยขัดเกลาจิตใจของผู้เรียน ให้มีความเมตตากรุณา มีความเสียสละ และมีจิตสาธารณะ เพื่อช่วยสร้างสรรค์สังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ด้านที่สี่ ด้านการพัฒนาของบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาได้พัฒนาบุคลากรของสถานศึกษาเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และตระหนักในคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้มีการประชุม อบรมสัมมนา ศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ และยังได้จัดหาสื่อ ช่องทาง วัสดุอุปกรณ์ แหล่งเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการแสวงหาความรู้ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ห้า ด้านผลลัพธ์ ภาพความสำเร็จ โดยโรงเรียนชุมชนดงม่วงไข่ มีภูมิทัศน์ที่สะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติตนอย่างเป็นเหตุเป็นผล บุคลากรสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ และบุคลากรยังรู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างประหยัดและคุ้มค่า ตลอดจนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน องค์ประกอบที่สี่ ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้หลักเศรษฐกิจพอเพียงของแต่ละระดับชั้น ปีการศึกษา